สุดยอดครับผม ครับผมปลากระป๋องต่อกินเหล้าหลวงนะครับ นอกกำลัง หมกแงมเลยนะครับนี่ หันหน่อยโอ้ใครอยากกินแกงข้าวเบ๊อะข้าวเบียร์นะครับผม เอาหน่อสักหน่อกันเนาะ เลยปะโต้หน่อสดๆในบ้านตกเก่าเนี่ยแหละครับ ไผ่หวานนะครับ กิมซุงกิมซุง นี่ได้แล้วครับหนึ่งหน่อครับแต่ง นี่ครับผมได้คากิมานะครับ ตีนหมู แกงข้าวเบ๊อะข้าวเบียร์ แบบเมืองแจ่มนะครับ ลำไปอย่างครับมันมัน นะครับ โอเคครับผมมาเตรียมพริกแกงนะครับแกงข้าวเบ๊อะ เกลือใส่เข้าไป โอ้สมุนไพรนี่ขาดไม่ได้นะครับนี่ ข่านะครับ ถ้าข่าใส่ดักมันจะส้มแต่ที่ปลาครับเม็ดหอมป้อมใส่เข้าไปเม็ดผักชีนะครับ ตะไคร้ นะครับ กระเทียมกระเทียม หอมแดงนะครับใส่เข้าไปเลย ถ้าเราใส่ สมุนไพรต่างๆนี่นักๆเนี่ยมันหอมนะครับ ตามนี้ก่อนเนาะ เข้าไป พริกแห้งเขาพิงนะครับไม่ใช่พริก ไม่ได้พิงพริกพิงนี่มันหอม โอ้มักเผ็ดกับใส่นัก ใส่เข้าไปปัด อ้าวใส่ถั่วเน่า ใส่เข้าไปนะครับบับนี่ ตามหัวหนัวก่อนเนาะ จะหันว่าเน้นเครื่องเทศนะครับ จังหวัดที่เฮารอน้ำพริก คนตามน้ำพริกอยู่ตลาดนะครับเราจะลวนกินไว้รอก่อน ลวนแบบใส่น้ำมันนะครับมาได้มาได้นะอุ๊อ่า หนังหมูเริ่มตึงแล้ว นะครับเอาน้ำไปเลยนะครับ หนึ่งถ้วยพอดี วันนี้ คนให้กล้ามนะครับรอขมิ้นผงนะครับ อ่า คนก่อนรอน้ำเดือดโบ๊ะโบ๊ะน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยใส่เลย พม หน่อไม้นะครับหน่อสดๆใส่เข้าไป นี่ครับผม นี่ข้าวผมแช่น้ำเอาไว้นะครับผมข้าวเจ้านะครับ นี่นะครับ เข้าไป เนี่ยครับขั้นตอนสำคัญต้องโกนตลอดเอามาได้เข้ามานั่งก้นมันจะไหม้ จับพอดีกับหน่อไม้นะครับ นี่ครับโกนไปก่อนนะครับอุ้ย เอาเกลือเข้าไปพัม นี่จางนักหน่อย สองช้อนเลย อ้าวผงนัว บ้ม เข้าไปครับ ครับก้นกำแนวครับพอมันเหนียวนุ่มๆว่ะ โอ้ยครับผมเนี่ยแกงข้าวเบ๊อะข้าวเบียร์ ใส่หน่อไม้ ป้อมนี้ก็ใส่ถ้าบะหมี่ก็บะเป็นย่างนะครับ ไป โย โอ้แกงข้าวเบ๊อะใส่ตีนหมูนะครับหน่อไม้โอ้หน่อสดๆต้องมีข้าวแล้วครับกินหีบบะได้เนี่ย สุดยอดครับผม ได้บได้นะครับผมมีข้าวเนื้อนี่นะเพราะว่าข้าวมีที่แล้วเรียบร้อยละกับหน่อ อืม นะครับ ตีนหมูตีนหมูตีนหมูฮ้อน มีคาถาแล้วนะครับมีคาถากินไม่ได้เด้อ ขอบคุณนะครับคนที่ กดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามกันตัวพนันต่อขี้ลาหลวงคนเมืองแจ่มเหมือนเดิมปาดโตยอกต่อครับผมนี่เมื่อกี้เข้าด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs>